สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวการกลับมาของแมวดำยุคหมื่นล้าน ถ้าพูดถึงแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับเชื่อว่านักเตะที่คุณอาจจะนึกถึงก็คงจะเป็นเควินฟิลิปดาเรนเบนจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดัมจอห์นสันหรือจะเป็นเจเมนเดโฟซึ่งแมวดำทีมนี้เนี่ยเคยตกจากพรีเมียร์ลีกลงไปถึงลีกล่าง 4 หนด้วยกันนะครับแต่จู่ๆครับก็มีหนุ่มหน้าหล่อมหาเศรษฐีชาวฝรั่งเศสวัย 23 ปีที่มีนามว่าคิริล ลุยส์ เดฟรุสที่มีทรัพย์สินมูลค่ากว่า 45 ล้านบาทเข้ามาเทคโอเวอร์แทนที่ของสจวตโดนัลด์เจ้าของทีมคนปัจจุบันและก็ตอนนี้ได้เปลี่ยนเจ้าของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาคนนี้คือคิริล ลุยส์ เดฟุสนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องราวกับชายคนนี้ให้ฟังว่าเขาคือใครทำไมถึงรวยมากขนาดนี้แต่ขอพูดถึงเรื่องของแมวดำซันเดอร์แลนด์กันก่อนแล้วกันนะครับครั้งแรกครับที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยก้าวเข้ามาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษย้อนกลับไปปี 96-97 ครับเป็นยุคของปีเตอร์รีดครับยุคนั้นเนี่ยทางด้านของซันเดอร์แลนด์มีไนออลควินและก็ไมเคิลบิดเจสนั้นเป็นตัวนำของทีมมานะครับแต่ว่าปีนั้นปีแรกประสบการณ์ยังไม่มีครับไม่สามารถช่วยให้แมวดำทีมนี้อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้พวกเขาจบที่ 18 แล้วก็ตกชั้นลงไปในที่สุดครับโดยพวกเขาครับตกไปเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับปี 99-2000 เนี่ยกลับมาอีกครั้งกุนซือคนเดิมนั่นคือปีเตอร์รีดนะครับปีเตอร์รีดเนี่ยพาทีมกลับมาแล้วก็เสริมนักเตะเพิ่มนะครับสตีฟโบจากอาร์เซนอลคาโทมัสเฮลเมอร์จากไบเมิร์นมิวนิกสเตฟานชวาสจากบาเลนเซียจอห์นออสเตอร์จากเอฟเวอร์ตันเอริกรอยจากโอลิมปิกมาร์เซยเควินคิวบานจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแล้วก็ผนึกกำลังกับตัวดีๆในทีมครับอย่างไมเคิลเกรย์โทมัสโซเรนเซนเควินฟิลิปแดนนี่ดิคิโอแล้วก็นายออลควินรวมไปถึงนิกกี้ซัมเมอร์บีนะครับและฤดูกาลนั้นเนี่ยต้องบอกว่าควินกับฟิลิปนั้นสุดยอดครับเป็นคู่หูจอมถล่มประตูทางด้านของนายอควินเนี่ยทำไป14ประตูส่วนเควินฟิลิปเนี่ยตาบานไปถึง30ประตูครับคว้ารางวัลรองเท้าทองคำเป็นดาวซัลโวของยุโรปไปนะครับแล้วก็เป็นนักเตะอังกฤษคนแรกและก็คนเดียวจนถึงทุกวันนี้ที่คว้ารองเท้าทองคำอันนี้มาได้นะครับผมและปีนั้นซันเดอร์แลนด์จบที่7นะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยอยู่ในพรีเมียร์ลีกมา4ซีซั่นติดต่อกันจนกระทั่งถึงปี 2002 ถึง 2003 ครับทีมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือถึง3คนครับปีเตอร์รีดเนี่ยออกไปแล้วก็เป็นโฮเวิร์ดวิลกินสันมาคุมแทนแต่สุดท้ายครับวิลกินสันก็ถูกปลดออกไปแล้วก็เป็นมิกแมคคาร์ธีแต่สุดท้ายไม่สามารถช่วยแมวดำทีมนี้ได้ครับซันเดอร์แลนด์จบที่ 20 ของตารางด้วยการที่เพียงแค่ 19 แต้มเท่านั้นจากการลงเตะไป 38 เกม และพวกเขาก็หายไป 2 ปีครับและกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งเป็นครั้งที่ 3 ครับในยุคของเจ้าของทีมอย่างบ๊อบเมอร์เร่คนเดิมนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยซันเดอร์แลนด์ก็มีการดึงนักเตะเข้ามาอย่างจอห์นสเตทครับจากแบล็กเบิร์นโลเวอร์เควินเดวิสครับนายทวารจากอีฟสวิตทาวน์ทอมมี่มิลเลอร์จากอีฟสวิตมาร์ตินวูสจากลีดส์นะครับอลันสตัฟจากเอฟเวอร์ตันแอนโทนีเลอตาเล็กจากลิเวอร์พูลแล้วก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยพยายามแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโดยในฤดูกาลนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมถึง3คนนะครับมิกแมคคาร์ที่เควินบอลแล้วก็เป็นนายออลควินนะครับแต่ว่าสุดท้ายแมวดำทีมนี้เหมือนเดิมครับจบที่20มีแต้มเพียงแค่15แต้มเท่านั้นหนักกว่าปีก่อนอีกนะครับที่เคยตกไปรอบที่แล้วมี19แต้มปีนี้มี15แต้มเรียกว่าโคตรหนักเลยนะครับรอบนี้แต่พวกเขาเนี่ยตกไปเพียงแค่ปีเดียวเหมือนเดิมครับ2007ถึง2008เนี่ยกลับมาอีกครั้งและคราวนี้ครับประธานสโมสรเป็นนายออควินแล้วนะครับแล้วก็คราวนี้ผู้จัดการทีมเป็นรอยคีนั่นเองปีนี้พวกเขาอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจบที่15ของฤดูกาลครับและจากวันนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยอยู่ยาวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเกือบ10ปีครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมเข้าเข้าออกออกถึง10คนด้วยกันซึ่งทีมเนี่ยอาจจะเคยเฉียดไปมากับการตกชั้นไปบ้างแต่ว่าแมวดำทีมนี้ก็ยังรอดมาได้ครับที่10บ้างที่13บ้างที่16บ้าง17ก็เคยมาแล้วจนกระทั่งมาถึงกุนซือคนที่10นะครับในปี 2016 ถึง 2017 ครับทางเอลิสช็อตนะครับทางสโมสรของซันเดอร์แลนด์ในยุคนั้นเนี่ยดึงเดวิดมอยส์มาจากโซซิดัดในลาลิกาสเปนและผลงานของซันเดอร์แลนด์ในยุคของมอยส์ในตอนนั้นโคตรย่ำแย่มากๆนะครับพวกเขาเนี่ยไร้ชัย10 เกมติดแล้วก็แพ้ไปถึง8 เกมและพวกเขาชนะได้เพียงแค่6 เกมเท่านั้นในซีซั่นจนสุดท้ายครับแมวดำทีมนี้เนี่ยแพ้ไปทั้งหมด24 เกมจาก38 เกมเก็บได้เพียงแค่24 แต้มจากการแข่งขันแล้วก็จบที่20 ของตารางตกชั้นไปในที่สุดนะครับและจากวันนั้นจนถึงวันนี้แมวดำหายหน้าหายตาจากสารระบบของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปอย่างยาวนานมากๆและพอทีมตกชั้นไปนั้นทีมมีการเปลี่ยนแปลงมากมายและก็ประสบปัญหาการเงินอย่างหนักมากๆนะครับประธานสโมสรเนี่ยเอริชช็อตนะครับก็ทำการขายสโมสรให้กับสจวตโดนัลด์ในราคา 50 ล้านปอนด์เพราะว่าไม่สามารถแบกค่าเหนื่อยแบกค่าใช้จ่ายของซันเดอร์แลนด์ทีมนี้ได้ครับรวมไปถึงครับทีมนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมหลายคนเยอะแยะเต็มไปหมดครับไซมอนเกรซันออกไปครับร็อบบี้สต็อกเดลก็ออกคริสโคแมนก็ออกร็อบบี้สต็อกเดลกลับมาอีกครั้งเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะต่างๆนานามากมายรวมถึงซันเดอร์แลนด์ครับมีการปล่อยนักเตะในฤดูกาลนี้นะครับเจลเลสคอตนะครับปล่อยเป็นฟรีเอเย่นยานเคอร์ชอปก็ปล่อยเป็นฟรีเอเย่นนะครับสตีเฟนเพียนาครับย้ายกลับไปที่บิสเวตวิทที่ลีกของแอฟริกาใต้วิกเตอร์อานิเชบีไปที่เบจิงเอ็นเตอร์ไพรส์จอร์แดนพิกฟอร์ดไปเอฟเวอร์ตันเจเมนเดโฟไปบอลมัตวิโตมาโนเน่ไปเรดดิ้งมิก้าย้ายแบบฟรีๆเจมส์วอนไปที่วิแกนแอตแลนติกเรียกว่าทีมนี้ทีมแตกอย่างมากครับแล้วก็จบฤดูกาลตามคาดนะครับนักเตะฝีเท้าดีตัวหลักของทีมย้ายออกไป จบที่ 24 ของตารางเรียกว่าโคตรโขมากๆครับแพ้ไปถึง 23 เกม เสมอไป 6 ชนะได้เพียงแค่ 7 นัดจาก 46 เกม สุดท้ายแมวดำทีมนี้ตกไปสู่ลีกวันนะครับ และพอ 2018 ถึง 2019 นะครับในฤดูกาลนี้ครับสจวตโดนัลด์เนี่ยมาบริหารทีมแบบเต็มตัว เขาแต่งตั้งแจ็ครอสครับกุนซือชาวสกอตแลนด์มาคุมทัพ โดยปีนี้ครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยเกือบได้กลับไปเตะในเดอะแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง พวกเขาจบที่ 5 ทำให้ได้โควต้าไปเตะเพลย์ออฟขึ้นไปสู่ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพโดยพวกเขาเนี่ยเอาชนะพอร์ตสมัธได้ 1-0 ในรอบรองชนะเลิศ แต่รอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์ครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยแพ้ต่อชาร์ลตันแอตเลติกไป 1-2 อย่างน่าเสียดายมากๆในปีนั้น และพอปีต่อมาครับทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมอีกครั้งครับเป็นฟิลพาร์กินสันมาคุมทัพแทน ซึ่งปีนี้ครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยทำการซื้อนักเตะมาเพิ่มอีกเช่นเคยครับคอนเนอร์แมคโรรินมาจากมิลวอลนะครับรีเบิร์กนายทวารมาจากโคเวนทรีรูเบนซามัตมาจากเชลซีไมเคิลคอรินมาจากเอเวอร์ตันจอร์แดนวิลลิสมาจากโคเวนทรีจอเอลริชมาจากควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นาธานกรีนวูดมาจากซีแฮมเรสตาร์เรียกว่าพยายามแก้ยังไงก็แล้วแต่แต่ก็ยังทำไม่ได้นะครับแล้วก็ทำการยืมมาร์คแมกนอตตี้มาจากเรดดิ้งครับโรลองเดอร์บอกมาจากลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็ไบลี่ไรท์มาจากบริสตอลซิตี้รวมถึงดีแควนจอห์นจากสวอนซีซิตี้โดยปีนี้ครับแมวดำอยู่ในช่วงฟอร์มที่กำลังดีเลยทีเดียวนะครับพวกเขาเนี่ยขึ้นมาถึงที่ 8 ของตารางของลีกวันที่ 7 ก็เคยอยู่มาแล้วในฤดูกาลนี้พวกเขาคาดหวังอย่างมากครับว่าอย่างน้อยต้องได้สิทธิ์เพลย์ออฟไปเตะให้ได้ในฤดูกาลนี้ในช่วงของปลายซีซั่นเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้ดีอย่างมากนะครับจนกระทั่งเตะไป 36 เกมครับณตอนนั้นเนี่ยซันเดอร์แลนด์เกาะอยู่ที่ 7 ที่ 8 ของตารางแล้วก็แต้มเนี่ยตามหลังฟลีตวูดทาวน์ที่ 6 อยู่เพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นแต่จู่ๆครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยต้องเจอกับปัญหาโรคระบาดมหันตภัยที่ทำให้เกิดความไม่สงบไปทั้งโลกนั่นคือวิกฤตโควิด -19 ที่ทำให้ฟุตบอลนั้นต้องหยุดชะงักลงแล้วก็ทำการตัดจบการแข่งขันของลีกวันลงไปในที่สุดโดยให้ใช้คิดคะแนนค่าเฉลี่ยเป็นเกณฑ์วัดว่าใครที่จะได้ไปเพลย์ออฟใครจะได้เลื่อนชั้นไปนั่นเองครับแล้วก็ทำให้แมวดำทีมนี้ต้องเล่นในลีกวันต่อไปอย่างน่าเสียดายและในปีนี้ครับซันเดอร์แลนด์มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือทำการเปลี่ยนเจ้าของทีมครับสจวตโดนัลด์ครับ เจ้าของทีมคนปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้วครับตอนนี้ครับเป็นคิริลุยส์เดอร์ฟุสนะครับเป็นหนุ่มชาวฝรั่งเศสวัย 23 ปีเข้ามาเทคโอเวอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ทีมซันเดอร์แลนด์ทีมนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมมาแล้วถึง 2 คนครับฟิลพาร์กินสันออกไปตอนนี้เป็นลีจอห์นสันเพิ่งจะเข้ามาคุมเมื่อ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาและสำหรับผลงานของแมวดำตอนนี้ครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับพวกเขาอยู่ที่ 7 ของตารางแต้มตามหลังโซนเพลย์ออฟเพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นนะครับทีมที่อยู่อันดับ 6 เนี่ยคือ แอคคริงตันสแตนเล่ครับมี 45 คะแนน ซึ่งซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็ต้องพยายามทำแต้มหนีพวกออกฟอร์ดยูไนเต็ดชาร์ตันแอตแลนติกไพรมัสแล้วก็ครูอเล็กซานดราให้ได้นะครับแต่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็มีโอกาสแซงพวกดอนคาสเตอร์โลเวอร์รวมไปถึงพอร์ตสมัธและก็ปีเตอร์โบโรได้อยู่ เพราะว่าตอนนี้ครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยเตะไป 27 เกม เรียกว่าต้องเรียกขวัญกำลังใจเป็นอย่างมากครับเรียกว่าต้องโชว์ของให้กับเจ้าของใหม่ชาวฝรั่งเศสให้เห็นกันซะหน่อยครับแต่ก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าพวกเขาประมาทเนี่ยอาจจะร่วงกันมายาวๆเลยก็ได้ครับส่วนนักเตะเด่นๆของทีมครับแน่นอนก็ว่าเป็นเบลลี่ไลท์แม็กซ์พาวเวอร์คริสมาร์กวายจอสดอฟตันชาลีวิกไอเดนโอไบรอันวินเดนกูชแล้วก็เป็นรุกโอนินนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีแนวรุกอย่างวิลกริกแล้วก็แดนนี่แกรมที่เป็นจอมยิงประตูของทีมนะครับและผมก็เชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยคงอยากรู้ใช่ไหมครับว่าชายหนุ่มวัย 23 ปีที่มาเป็นเจ้าของทีมแมวดำซันเดอร์แลนด์ทีมนี้เขาคือใครเขาคือคิริล ลุยส์เดฟุสครับเขาคนนี้เนี่ยคือใครเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับหนุ่มคนนี้คือเศรษฐีหนุ่มวัย 23 ปีชาวฝรั่งเศสนะครับโดยเขาเนี่ยยื่นข้อเสนอมาขอซื้อแมวดำทีมนี้จากสจวตโดนัลด์เจ้าของทีมคนเก่าตั้งแต่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาในปี 2020 นะครับแต่ว่าก็ต้องรอผ่านการอนุมัติจากทางฟุตบอลลีกอังกฤษก่อนซึ่งล่าสุดนะครับทุกอย่างเป็นไปด้วยดีทางด้านของลุยส์เดฟุสคนนี้กลายเป็นเจ้าของทีมแมวดำซันเดอร์แลนด์ทีมนี้ถูกต้องตามกฎหมายไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคิริลนะครับเป็นลูกชายคนเล็กของโรแบร์แล้วก็มาการิตาลุยส์เดฟรุสแม่ของเขาเนี่ยเป็นชาวรัสเซียนะครับนามสกุลเดิมเนี่ยคือบ็อกดาโนวาซึ่งตัวคิริลเองนะครับมีความสนใจในฟุตบอลเป็นอย่างมากตั้งแต่เด็กอยู่แล้วโดยเฉพาะทีมโปรดประจำในตระกูลเนี่ยก็คือโอลิมปิกมาร์เซยที่ตัวเขาเนี่ยเข้าไปชมเกมอยู่เป็นประจำนอกจากนี้ครับทาง Daily Mail นะครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ยทำการระบุด้วยว่าคิริลคนนี้มีกองทุน Trust Fund มูลค่า 1.5 ล้านดอลลาร์หรือว่าราวๆ 45,000 ล้านบาทอยู่ในครอบครองด้วยนะครับสำหรับตระกูลลุยส์เดอฟุสนะครับก่อตั้งธุรกิจลุยส์เดอฟุสกรุ๊ปในประเทศสวิตเซอร์แลนด์และก็เคยเป็นเจ้าของสโมสรมาร์เซยมาเป็นเวลา 20 ปีก่อนจะขายไปเมื่อปี 2016 นะครับโดยโรแบร์คุณพ่อของคิริลเนี่ยเคยเป็นผู้บริหารใหญ่ของ Adidas แบรนด์ชั้นนำที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คุ้นกันเป็นอย่างดีพ่อของเขาเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งใหญ่มากเลยนะครับในบริษัทในปี 94 ถึงปี 2001 รวมถึงยังดำรงตำแหน่งเดียวกันในบริษัทโฆษณาดังของอังกฤษอย่าง Saatchi and Saatchi ในปี 1989 ถึง 1993 มาแล้วอีกด้วยโดยหลุยส์เดฟุสผู้พ่อนะครับกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของมาร์เซยในปี 1996 ในช่วงการบริหารงานของเขานั้นทีมสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าคัพไปถึง 2 ครั้งแต่ก็น่าเสียดายครับไม่ถึงแชมป์ทั้ง 2 ครั้งครับปี 98-99 แพ้ต่อปาม่าไปแล้วก็ปี 2003 ถึง 2004 ก็แพ้ต่อบาเลนเซียไปเรียกว่าน่าเสียดายอย่างมากในยุคนั้นเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า ตอนนี้หลายคนก็อาจจะคลายข้อสงสัยไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยใครกันแน่วะที่มาซื้อซันเดอร์แลนด์แล้วก็รวยเป็นหมื่นล้านเขาคนนั้นคือคนนี้ครับคิริล หลุยส์เดฟุสหนุ่มชาวฝรั่งเศสวัย 23 ปีนั่นเองครับคิดว่าซันเดอร์แลนด์นั้นจะกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ไหมก็ลองคอมเมนต์มาได้คิดถึงนักเตะคนไหนของซันเดอร์แลนด์หรือเปล่าก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของการกลับมาของแมวดำยุคหมื่นล้านเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ